สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องจรัญแชนแนลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาราดเชื้อเห็ดปลวกกันนะครับ หลังจากเก็บเห็ดแล้วนะครับ ให้เรานำเอาหัวเชื้อจาวปลวก มาราดตรงบริเวณที่เห็ดขึ้นให้เปียกชุ่มนะครับ เราทำอย่างนี้ทุกครั้งหลังเก็บเห็ดนะครับ แต่ต้องเหลือเห็ดไว้พอสมควร แล้วปล่อยให้บานเต็มที่จนแห้งเหี่ยวนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มปริมาณสปอร์ในพื้นที่ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานำหาอาหารจำพวกเศษไม้ผุๆต่างๆนะครับ มาวางทิ้งไว้เพื่อบำรุงเลี้ยงปลวกและเห็ดด้วยนะครับ ภายใน ห้าถึงหก เดือนนะครับ ก็จะมีเห็ดปลวกงอกขึ้นมาใหม่อีกหน เราเก็บเห็ดหมด เราก็ราดหัวเชื้อลงไปให้เปียกชุ่มอีกครั้ง
ไว้หัวเชื้อขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ผสมกับน้ำสามลิตรนะครับ แล้วเราก็นำมาราดเชื้อนะครับ เพื่อเพิ่มสปอร์ในพื้นที่นะครับ หอม หอมมากนะครับกลิ่นเชื้อนะครับ
เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังเก็บเห็ด เราก็จะได้เก็บเห็ดปลวกทุกๆ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ซึ่งในปีหนึ่งนะครับ จะมีเห็ดปลวกออกมาให้เก็บได้ปีละสองครั้งนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ เป็นวิธีให้ๆแบบวิธีชาวบ้านนะครับ หวังว่าแนวทางการเพาะเห็ดปลวกครั้งนี้ จะนำให้ท่านเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ หรือนำไปบริโภคในครัวเรือนได้นะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ